สวัสดีครับ วันนี้ผมจะรีวิวไฟโซล่าเซลล์ modi 3 รุ่น 3 การใช้งานมาดูกันครับ รุ่นแรกสุดเป็นรุ่นเรียกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยก็ได้เนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นขายดี น่าจะ ผมไปดูในตามนั้นต่างๆ เป็นรุ่นที่ประหยัดแล้วก็ขายดีสุดครับ เป็นไฟถนน modi ตัวเนี้ยมันจะมีตัวขนาด 30 วัตต์กับ 50 วัตต์ ราคามันจะต่างกันนิดหน่อย อันนี้ตัวนี้จะเป็นตัว 50 วัตต์เนี่ยสวัสดีครับ วันนี้ผมจะรีวิวไฟถนนโซล่าเซลล์ modi 50 วัตต์ครับ จริงๆนะไฟถนนมันต้องติดถนนนะ ติดอย่างนี้ไม่ควร แต่เอามาให้ดูรีวิวแสงเฉยๆครับ โดยไฟตัวนี้แสงโอเคเลยนะเนี่ยอันนี้เป็นแบบว่าติดข้างๆบ้าน ข้อดีของรุ่นนี้คือขายาวเนี่ยตัวนี้ขายาวมากติดก็เป็นอย่างนี้ แต่เนี้ยไม่ควรนะ เพราะว่ามันโดนบ้านบังมันโดนบ้านบัง มันควรจะไปติดนอกชายคาอะไรอย่างนี้แต่เนี้ยเราเอามาดูรีวิวแสง ตัวนี้ครับเป็นรุ่น 50 วัตต์ติดค้างไม่ต้องเดินผ่านเนี่ยถ้าไม่ต้องเดินผ่านมันก็จะสว่างค้าง แล้วก็มากกว่า 12 ชั่วโมงด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแสงมันจะเป็นยังไงทั้งคืน สวัสดีครับ พบกับช่องน้ำน่านทีวี รีวิวทุกอย่าง วันนี้นะครับเราจะมาดูรีวิวไฟโซล่าเซลล์ modi ครับ รุ่นนี้เป็นไฟยอดนิยมมันมีหลายแบบหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ ตัวนี้มันเป็นตัว 50 วัตต์ครับนี่ตัว 50 วัตต์คือมันจะดีกว่าตัว 30 วัตต์ ตรงที่มันสว่างกว่า เพิ่มเงินอีกนิดนึงในตัวสว่างกว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นสว่างค้าง ค้างคือแบบไม่ได้ค้างไปเลยนะ หมายถึงแบบว่าไม่ต้องเดินผ่านก็จะสว่างอย่างนี้ เพราะว่าบางรุ่นน่ะมันเป็นรุ่นเซ็นเซอร์ไง จะสว่างจ้าๆก็ต้องเดินผ่าน อันเนี้ยสว่างจ้าตลอดแต่ตอนดึกๆมันก็มีลดแสงบ้างเดี๋ยวเรามาดูรีวิวแสงทั้งคืนกัน ว่าเป็นอย่างไร ตัวเนี้ยจุดเด่นของเขาตรงที่อันที่1ครับ แผงเป็น โมโน อันที่2ขายื่นขายาวขายื่นออกมา ปกติเราต้องไปติดตรงหลังคาถูกป่ะครับตรงติดตรงหลังคา ส่วนมากขามันสั้นมันยื่นออกมาได้ไม่เต็มที่มันโดนเงาบังแต่วันเนี้ยผมเลือกติดตรงเนี้ยเพราะว่าจะได้เห็นแสงว่ามันสว่างจริง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแสงทั้งคืนจะเป็นยังไงสำหรับตัวนี้ modi โมโน 50 วัตต์ไฟถนน รุ่นราคาไม่เกิน 500 ที่คุณภาพแบบดีมากๆสวัสดีครับ พบกับกัน อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามารีวิวไฟถนนโซล่าเซลล์ตอนนี้ประมาณเกือบ 4 ทุ่มแล้วนี่ แต่ไฟโซล่าเซลล์รุ่นสว่างค้าง ก็ยังสว่างดีอยู่ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบ คุ้มอ่ะ บอกได้เลย ใครมองหาไฟโซล่าเซลล์ไฟถนนราคาไม่แรง สว่างค้างไม่ต้องเดินผ่านนี่รุ่นนี้เลย นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่อง 555 solar cell รีวิวโซล่าเซลล์ทุกยี่ห้อดูสุดยอดมาก ไฟถนนโซล่าเซลล์ราคาประมาณ 300-400 แต่สว่างได้แบบสุดยอดมากเลยครับ เดี๋ยวดึกๆวันนี้เรามาดูกันต่อว่าเป็นยังไง สวัสดีครับเรามาดูรีวิวกันต่อนะครับกับตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่มครับ 3 ทุ่ม 50กับไฟถนนโซล่าเซลล์ ตัวนี้เป็นตัว modi ไฟถนน 50 วัตต์มีตัว T ต่อข้างหลังเป็นรุ่นแสงสีขาวมันมีแสงสีส้มด้วยนะแต่ผมไม่ได้เอามา รุ่นนี้ไม่ต้องเดินผ่านมันเป็นคล้ายๆเซ็นเซอร์แต่มันติดไว้เฉยๆข้างในมันไม่มีตัวเซ็นเซอร์หรอก ไม่ต้องเดินผ่านเป็นสว่างรุ่นสว่างค้างถือว่าใช้ได้เลยนะแผงโดนแดดทั้งวันเนี่ยติดทั้งคืนแล้วเป็นความสว่างที่คุ้มบอกได้เลยราคาไม่เกิน500ไฟถนนเนี่ยรุ่นนี้สุดยอดมาก50 วัตต์ T ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนมีเซ็นเซอร์นะแต่จริงๆไม่เป็นเซ็นเซอร์เป็นรุ่นสว่างค้างเรามาดูสเปคกันสเปคเนี่ยตรงด้วยนะตรงตามที่เขาเขียนเลย นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น MD SLT 2750T ครับเป็นรุ่นสว่างค้างใช้งานมากกว่า12ชั่วโมงซึ่งเป็นเรื่องจริงนี่ผมลอง test ดูแล้วแล้วก็สว่างดีโอเลยนะ เป็นไฟถนนโซล่าเซลล์ ก็ดูสเปคครับแผงโซล่าเซลล์ขนาด5โวลต์ 5.5 วัตต์ ชาร์จ 4-6 ชั่วโมง แล้วก็ชาร์จเต็มมันจะอยู่ได้มากกว่า12ชั่วโมงตัวนี้ครับแบตลิเธียมฟอสเฟตด้วยนะปกติไฟถนนราคาแบบไม่เกิน500เนี่ยนะมันจะใช้แบตลิเธียมไอออนลิเธียมฟอสเฟตเป็นยังไงเดี๋ยวแกะให้ดูเนี่ยเป็นลิเธียมฟอสเฟตขนาด5แอมป์ เนี่ยลิเธียมฟอสเฟตจะเป็นอย่างนี้เนี่ย ครับ แกะให้ดูเลยอันนี้มีร่องรอยการเช็คแล้ว เนี่ยครับเป็นลิเธียมฟอสเฟตขนาด5แอมป์โอ้ยขออภัย เนี่ยครับผมมือบอนด้วยผมชอบแกะ เนี่ยครับเป็นลิเธียมฟอสเฟตขนาด5แอมป์ชนิด32650ปกติราคาไม่เกิน500นะจะได้ลิเธียมไอออนลิเธียมไอออนที่มันเป็นแบบก้อนประมาณเท่านิ้วโป้และเท่านั้นยังไม่พอครับ มันเป็นสปอร์ตไฟถนนราคาแบบติดเหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการหลายๆจุดแต่ไม่ต้องสว่างอะไรเท่ากับไอ้ดวงละเป็นพันตัวนี้คือคำตอบเลยเนี่ยตัวนี้ครับ เป็นแผงโมโนด้วย ปกติไอ้ไฟไม่เกิน500นี่นะจะเป็นแผง amorphous เนี่ย amorphous อะไรฟัด amorphous ครับจะเป็นแผงอย่างนี้เนี่ย จะเป็นเอานิ้วดีดเล่นอ่ะมันจะเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยเป็นแผงโซลาร์เซลล์เกรดต่ำสุดอายุประมาณ ไม่เท่าไหร่อ่ะมันก็ขึ้นฝ้าแล้ว แล้ว amorphous ที่แพงกว่า amorphous คือแผง poly ก็จะเป็นแผงออกสีน้ำเงิน ส่วน mono ก็จะเป็นออกสีอันนี้เป็นน่าจะเป็น poly วิธีดูว่า modi กับ mono คืออะไรเดี๋ยวมาดูกัน บางคนบอกว่า poly mono ต้องเป็นข้าวหลามตัดมันก็ไม่จำเป็นเสมอไป ดูอย่างไอ้สองอันนี้ ถ้าเป็น poly นะมันจะเป็นสีน้ำเงินราคามันจะถูกกว่าถ้าเป็น mono มันจะเป็นสีดำไม่จำเป็นต้องข้าวหลามตัดหลายคนยังมีความเชื่อที่ว่าเนี่ย mono นะต้องเป็นข้าวหลามตัดจริงอยู่ข้าวหลามตัดอะเป็น mono แน่ๆแต่แผงที่เป็นแบบว่าไม่ใช่ข้าวหลามตัดก็เป็น mono เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นสีดำดูที่ลักษณะสีให้อยากรู้ว่าเป็น mono หรือ poly นะถ้าเป็นออกแนวดำๆก็เป็น mono mono มันจะดีตรงที่ตอนเช้ามันก็ชาร์จตอนเช้าๆ8 โมงเนี่ยมันจะชาร์จมันจะเริ่มชาร์จแล้วเมื่อเทียบกับ poly อันนี้พูดในเชิงของ ไอ้ที่ชาร์จไอ้แผงอันใหญ่ๆนะวัดกันได้เห็นเลยว่า mono ตอนเช้ามันก็เริ่มชาร์จแล้วมันจะเริ่มชาร์จแล้วอากาศแบบฟ้าเมฆมากอะไรเงี้ยมันก็ชาร์จประสิทธิภาพมันดีกว่า poly อันเนี้ยแผงไม่ถึง500เขาให้เป็นแผง mono ด้วย mono ซิลิคอนขนาด 5.5 วัตต์ซึ่งจากการคำนวณนะมันก็ออกแบบมาพอดีออกแบบมาพอดีเพราะว่าอะไรครับเนี่ย 5.5 วัตต์ 5 โวลต์ก็กระแสประมาณแอมป์หนึ่ง วันหนึ่งมันชาร์จเฉลี่ย5ชั่วโมงก็เอา1แอมป์คูณ5ก็ มันกระแส 1.1 1.1 คูณ 5ก็ได้ 5.5 แอมป์วันหนึ่งมันก็ชาร์จได้ประมาณ 5.5 แอมป์แบตมันมี 5 แอมป์ก็ออกแบบเผื่อนิดๆอันนี้เป็นสูตรของผมเองนะว่าดูเลขแอมป์ก็คือเอาวัตต์หารโวลต์จะได้เลขแอมป์มาเลขแอมป์เอาคูณไป5มันเป็นการออกแบบแผงว่าดูคร่าวๆว่ามันชาร์จเต็มไหมอีกอันนึงเนี่ย ขามันจะยาวเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยขามันจะยาวมันจะยื่นออกมาได้มากกว่าเพราะปกติอ่ะขาสั้นมันจะยื่นออกมาจากชายคาไม่ได้เยอะแล้วทำให้มันโดนแดดไม่ทั้งวันแต่ตัวนี้ครับเป็นขายาวเนี่ยขายาวเดี๋ยวผมขอปิดก่อนเดี๋ยวลืมวันนี้ฝนตกเดี๋ยวต้องเอาไป test อีกหลายวันไอ้ตัวเนี้ยแต่โดยรวมผมเช็คแล้ว วันหนึ่งอ่ะชาร์จเต็มไอ้ตัวนี้นะวันหนึ่งอ่ะชาร์จเต็มรู้ได้ไงว่าชาร์จเต็มเห็นรอยเมื่อกี้ป่ะผมลองเอามาชาร์จต่อมันก็ชาร์จไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเต็มนี่ตัวแรกแหละเป็นรุ่นเนี้ยโอเคเลยผมเพิ่งเคยใช้นี่เป็น ขาเป็นโลหะด้วยนะขาเป็นโลหะรุ่นนี้ไม่มีรีโมทนะมันไม่มีรีโมทแต่อันนี้มันเขียนว่าเป็นเนี่ย ปรับความสว่างอัจฉริยะสว่าง switch control อ๋อเป็นแบบว่าไม่มีรีโมท switch control ก็คือควบคุมด้วยสวิตช์ใช้อัตโนมือกดแล้วไม่ต้องคนเดินผ่านก็ติดตลอดคืนเดี๋ยวลองดูรีวิวใต้คลิปได้นี่อันนี้เป็นแผงชนิด mono สำหรับไอตัว ไฟถนน50วัตต์มันจะมี30วัตต์กับ50วัตต์ผมแนะนำ50ไปเลย เพราะว่า30ผมไม่แน่ใจว่าแบตมันเป็นอะไรมันเพิ่ม มากว่ากันไม่เท่าไหร่ อันนี้ยิ่งตอนเราไปซื้อช่วงแบบโค้ดลงโค้ดลดใน Shopee เนี่ยนะมันก็จะถูกกว่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้สำหรับไฟโซล่าเซลล์ modi รุ่น MD SLT อะไรอย่างเงี้ย มาตัวที่ 2 ตัวนี้ก็โอเคนะ ตัวเนี้ยสว่างสว่างนานสว่างดี ในคลิปเนี่ยมีรีวิวแสงตัวนี้ด้วย แล้วก็มีรีวิวตัวนี้ สวัสดีครับ เราจะมารีวิวไฟโซล่าเซลล์ modi ขนาด 100 วัตต์ครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่แบบว่าใช้ได้เลยนะ ติดตลอดคืน เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วแสงทั้งคืนเป็นยังไง เหมาะสำหรับพื้นที่ที่แบบ เนี่ย อันนี้เป็นติดแบบ ข้างๆบ้านนะ ติดข้างรั้ว รั้วไม่มีไฟใช่ปะครับ เราก็เอามาแขวนได้ ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่ง ไฟก็เริ่มติดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันติดตลอดคืนไหมสำหรับไฟโซล่าเซลล์ modi ตัว 100 วัตต์ตัวนี้ สวัสดีครับ พบกับช่องน้ำน่านทีวีนะครับ วันนี้เราจะรีวิวไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์ modi นี่ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่สว่างค้าง ไม่ต้องเดินผ่านมันก็จะสว่างอย่างนี้ แล้วก็สว่างดีแบตอึดติดตลอดคืน ถ้าแผงโดนแดดทั้งวัน รุ่นนี้ครับเป็นรุ่น 100 วัตต์100 วัตต์ เป็นแผงโมโนแบต 5 แอมป์มาเป็นประมาณนี้สว่างแบบใช้ได้เลยนะ เอามาติดข้ามกำแพงเนี่ย เห็นเดี๋ยวเรามาดูชัดๆเนี่ย เห็นกันจันกันไปเลยเดี๋ยว นี่ หมูเนี่ย อันนี้ติดฝาเห็นไหมครับ เอามาติดข้างกำแพงเนี่ยต้นกงต้นหญ้าเห็นเป็นความสว่างที่โอเคเลย ตัวนี้ราคาไม่ได้แพงอะไรมาก ราคาประมาณ 500-600 แต่ติดตลอดคืนไม่น่าเชื่อ แล้วก็ได้แผงโมโนด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแสงทั้งคืนจะเป็นยังไง เรามาดูรีวิวกันต่อนะครับกับไฟโซล่าเซลล์ modi ดวงละประมาณ 600 กว่าบาท สว่างตลอดคืนทำแสงได้แบบว่าโอเคเลยนะ ตอนเนี้ยก็เวลาเกือบ4 ทุ่มแล้ว มันติดมาตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งก็ 3 ชั่วโมงแสงที่ติดก็ยังโอเคอยู่เนี่ยดู เดี๋ยวผมกดนาฬิกาก่อนเนี่ยครับ ตอนนี้ 3 ทุ่ม 48เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยไอ้ข้างๆเนี่ยไม่มีไฟเนี่ยมืดเลยเห็นไหมครับ แต่ตรงนี้เนี่ยไฟโซล่าเซลล์ modi สปอตไลท์ราคาเบาๆเนี่ยมาการแบบไม่เกิน 700 อะไรประมาณนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ ใครมองหาไฟโซล่าเซลล์เนี่ยของไฟโซล่าเซลล์ modi สปอตไลท์อันนี้รุ่นนี้ 100 วัตต์รหัสรุ่นอะไรไม่รู้ก็เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่เป็นแบบ 6 ช่อง ถือว่าใช้ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูรีวิวแสงตลอดทั้งคืนกันว่ามันเป็นยังไง สวัสดีครับ พบกันต่อนะครับกับรีวิวไฟโซล่าเซลล์ modi ครับ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 51แล้วก็มาดูรีวิวไฟโซล่าเซลล์กับตัว รุ่นนี้เป็นรุ่น 100 วัตต์แบต 5 แอมป์เนี่ย แสงก็ทำได้ดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีไฟเนี่ยหันให้ดูเลย รอบๆเนี่ยมืด โซนที่มีไฟเนี่ยสว่างสำหรับไฟโซล่าเซลล์ modi 100 วัตต์ เดี๋ยวก็เรามาดูกันดึกๆว่าเป็นยังไงครับตัวนี้ ตัวนี้ครับก็แสงสว่างทั้งคืนเหมือนกันในคลิปแบบผมอาจจะไม่ได้ถ่ายรีวิวแสงให้ดูทั้งคืนผมอาจจะถ่ายตอนช่วงประมาณ2ทุ่มถึง4ทุ่ม5ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นน่ะ ผมมาอีกวันนึง11โมงมันก็ยังติดอยู่นะไอ้ตัวเนี้ยถ้าแบตเต็มนะติดได้นานกว่า18ชั่วโมงแต่มันอาจจะไม่ได้จ้าอะไรนะแต่ก็ไม่ได้แบบเป็นหิ่งห้อยจนเกินไปโดยรวมถือว่าโอเค ในเรื่องแผงก็เป็นแผง mono เหมือนกันไอ้ตัวนี้แผงโซล่าเซลล์เป็นแผง mono monocrystalline อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะเป็นแผง6วัตต์ กระแสก็มากกว่า1เห็นปะกระแส 1.2 แอมป์ 1.2 แอมป์คูณ5ก็สามารถชาร์จแบตได้6แอมป์ อันนี้เป็นแบบสูตรของผมที่ผมอันนี้เองนะ มันจะเป็นประมาณเนี้ยเวลาผมจะเลือกสปอตไลท์มาขายผมจะดูขนาดแผงแล้วก็จะคำนวณแบตคร่าวๆเพราะว่าเวลาผมจะเลือกมาขายนะผมไม่รู้หรอกว่าแบตมันเท่าไหร่แต่ผมจะคำนวณคร่าวๆจากแผง อันเนี้ยผมก็เคย อันเนี้ยจริงๆอ่ะเคยมีเซลล์มาติดต่อบอกว่าเป็นเซลล์ของ modi จะเอาสินค้าจาก modi ในราคาส่งมาแต่เขาก็หายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> เซลล์คนนั้นปัจจุบันผมก็ยังไม่ได้ขายเลยถ้าเกิดท่านอยากซื้อท่านก็ไปซื้อร้านอย่างทางการของ modi เองละกันเพราะสินค้าก็ประกัน1ปีมีปัญหาก็ไปทักในนั้นเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ดัง เป็นแบรนด์ดังประกัน1ปีเนี่ยครับอันนี้เป็นไฟโซล่าเซลล์ modi ราคาประมาณ600กว่าใช้โค้ดลดอาจจะเหลือ500ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าช่วงราคาแบบว่าต่ำกว่า600ผมไม่มีขายอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดท่านอยากได้ตัวนี้โอเคเลยอันนี้ผมแนะนำเลยเพราะว่าผมมีต่ำสุดก็จะเป็น799เป็นแบต89แอมป์แบตจะได้มากกว่านี้แต่บางคนเขาแบบไม่ต้องการอะไรเยอะขนาดนั้นไม่ต้องการแบตเยอะไม่ต้องการสว่างอะไรมาก อยากจะได้สัก500-600เนี่ยก็ตัวนี้คือคำตอบแบตเตอรี่ตัวนี้ครับเป็นลิเธียมฟอสเฟตยังไม่ได้แกะเหมือนกัน แต่ตัวนี้ก็สามารถแกะแบตออกได้ คือถ้าเกิดเทียบกับราคาตัวอื่นอาจจะดูแพงแต่ถ้าเกิดเทียบกับรุ่นที่มันแกะฝาออกได้ก็ถือว่าถูกนะปกติไฟโซล่าเซลล์ไอ้รุ่นที่มันแกะเปลี่ยนแบตได้เองอะมันจะแพงแต่ตัวเนี้ย มันทำออกมาได้ราคาแบบไม่ได้แรงอะไรมาก แบตเตอรี่ครับเป็นเนี่ย 3.2 โวลต์ 5 แอมป์แบตลิเธียมฟอสเฟต อุณหภูมิอยู่ที่ 50 องศามากสุดปี 2023 เดือน 6ไฟโซล่าเซลล์เห็นปะ Make in China แทบทุกรุ่นของจีนทั้งนั้นบางคนบอกว่าของจีนแดงไหมบางคนแบบเขาแบบไม่รู้ไงอยากได้ของไทยผมบอกได้เลย ในฐานะที่คนขายโซล่าเซลล์แล้วก็คน test คนอะไร ไม่มีอันไหนที่ผลิตในไทย ใช้คำนี้เลยนะไม่มีไฟโซล่าเซลล์อันไหนที่ผลิตในไทยผลิตในจีนทั้งนั้น จริงอยู่ว่าบางอันเขาจะบอกว่าผลิตในไทยก็จริงแต่ เขาใช้ <laughs> มันแค่ประกอบในไทยดีกว่า เพราะว่าอย่างแบตเนี่ยแบตในไทยมันก็ไม่มีโรงงานนะแบตลิเธียมฟอสเฟตนะในไทยไม่มีโรงงานนะจะมาบอกว่าเขาก็สั่งมาจากจีนแผงวงจรก็สั่งมาจากจีนอาจจะมาประกอบในไทยเขาก็เลยเคลมว่าผลิตในไทยแต่ชิ้นส่วนอ่ะมันก็มาจากจีนทั้งนั้น ต้องบอกอย่างเงี้ยแล้วบางคนบอกว่าเอ้ยของจีนมันจะดีเหรอจีนมีทั้งเกรดดีและเกรดไม่ดียี่ห้อดังๆนะเขาก็จะเลือกของดีๆมาเพราะว่าเดี๋ยวเสียยี่ห้อเขาส่วนร้านที่แบบโนเนไม่มียี่ห้อมันก็จะเอาแบบของแบบห่วยๆของ แบบไม่ค่อยดีมากมาเพื่อที่จะได้หั่นราคาให้ดูว่าถูกลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ modi ของโอเคเพราะว่าเขาประกัน1ปีเนี่ยไอ้ไฟถนนเนี่ยนะเขาก็ประกัน1ปีซึ่งโดยรวมมาไฟถนนสปอตไลท์อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากมันไม่พังหรอกถ้าเกิดไม่ได้ใช้ของคุณภาพแย่เกินไปแต่เนี้ยยอมรับเลยว่าเขาใช้ของคุณภาพดี ต่อไปเป็นรุ่น ไหนนะเนี่ย เป็นรุ่นไฟอันเนี้ย ไฟแผงเท่าฝ่ามือ แต่ตัวเนี้ยมันจะทำดีกว่าตัวเนี้ยเหรอมันก็ประมาณถ้าเกิดเทียบนะมันก็ประมาณตัว JP 25 วัตต์ เนี่ยครับหากท่านหาไฟโซล่าเซลล์ดวงน้อยๆราคาแบบ200อะไรอย่างเงี้ยต้องนี่เลยครับไฟโซล่าเซลล์ modi 50 วัตต์รุ่นนี้ก็จะเขาทำมาเพื่อตีตลาดแบบสินค้าจีนอะไรแบบ200กว่าบาทราคาก็พอๆกันแต่มีคุณภาพกว่าแบต 1.5 แอมป์ของจีนก็ประมาณแบตแอมป์หนึ่งแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแผงโมโนด้วย ประกัน1ปีเนี่ยแล้วมาดูการแสงสว่างทั้งคืนไหมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สวัสดีครับอันนี้จะเป็นไฟโซล่าเซลล์ดวงน้อยครับไว้สำหรับติดข้างบ้าน แบบไม่ต้องการแสงอะไรมากดวงนี้ตัวละ200ติดตลอดคืนป่ะเดี๋ยวเรามาลองดูคืนนี้ครับ ตัวเนี้ยเป็นรุ่น50วัตต์50วัตต์ modi แผงโมโนแบต 1.5 แอมป์เนี่ยความสว่างมันก็เป็นประมาณเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าต้องไม่ต้องการแสงอะไรมากไม่ต้องการแสงอะไรมากเพราะว่า200สว่างได้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากเดี๋ยวเรามาดูรีวิวแสงทั้งคืนว่าเป็นยังไง เนี่ยครับเรามาดูรีวิวกันต่อครับกับสปอตไลท์ตัวละโซล่าเซลล์ดวงละประมาณ200กว่าบาทตอนนี้เวลาประมาณเกือบ4ทุ่มแต่ไฟมันก็ยังโอเคอยู่นะดวงละ200กว่าบาทเดี๋ยวเรามาดูว่าสว่างทั้งคืนไหมแต่ตัวนี้ผมลองดูแล้ว สว่างทั้งคืนแต่ดูว่าแสงแบบทั้งคืนมันจะเป็นลดมากน้อยขนาดไหนถือว่าคุ้มเลยนะ200กว่าบาทได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเมื่อก่อนถ้าเกิดใครเคยติดตาม channel ผมนะสเปคมันก็ประมาณ JP 25 วัตต์ แผงโซล่าเซลล์มันก็จะประมาณเท่าฝ่ามือ เนี่ยนะแผงโซล่าเซลล์มันก็จะประมาณเท่าฝ่ามือ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ โดยรวมถือแหมแผงประมาณเนี้ยเท่าฝ่ามือแต่เป็นแผง mono เหมือนกันแผงเท่าฝ่ามือที่เป็น mono เหมือนกันถือว่าใช้ได้เลยนะโดยรวมครับ modi ใครหาไฟไม่ได้มีแต่ราคาแพงๆนะราคาที่แบบว่าไม่แรงแล้วคุณภาพดีผมเอามา test และให้ผ่านหมดเลย ก็โดยรวมใครอยากได้ก็สั่งซื้อใต้คลิป <laughs> ร้านผมไม่มีขายเซลล์เขาไม่ติดต่อมาก็ถือว่าใช้ได้ซื้อกับผมหรือซื้อกับร้านอย่างเป็นทางการก็เหมือนกันแหละนะ <laughs> ต่อให้ผมเอามาขายผมก็เอาจากร้านอย่างเป็นทางการมาเหมือนกันเพราะว่าบางคนเขาอยากได้แบบราคาแบบย่อมๆอันนี้มันก็จะเป็นแบบตัวที่แบบคัดมาแล้วเพราะว่าโอเคนะซื้อทั้งทีอะเพิ่มเงินอีกหน่อยได้ของดีไอ้ตัวนี้อย่างตัวนี้400กว่าถ้าท่านไปซื้อแบบของแบบ ไม่มีแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่ประมาณ200-300แต่ ใช้ไปมันก็พังมันเป็นพลาสติก แผงมันเป็น amorphous แบตเบิดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้คุณภาพดีเท่าของอันเนี้ย ก็เป็นประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากแล้ว ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้ใต้คลิปคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้สวัสดีครับ